สวัสดีครับวันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือวัดถ้ำเสือนะครับวัดถ้ำเสือนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วัดแห่งนี้นะครับก่อตั้งโดยพระครูสิทธิวิมลนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับที่นี่นะครับเป็นที่ประดิษฐานนะครับหลวงพ่อชินประธานพรนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับปางประธานพรนะครับที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับมีความสูงถึงสิบแปดเมตรนะครับ แล้วก็ยังมีพระอุโบสถนะครับอัฐมุขทรงไทยนะครับซึ่งมีความงดงามนะครับรวมถึงเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับท่องเที่ยววัดถ้ำเสือนะครับเราจะไปดูนะครับว่าวัดถ้ำเสือนะครับมีความสวยงามและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือลานจอดรถนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับเพื่อเพื่อนๆนะครับขับรถเข้ามาจากบริเวณซุ้มวัดนะครับด้านหน้านะครับเพื่อนๆตรงมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับเพื่อนๆก็เลือกจอดนะครับได้บริเวณนี้เลยครับก็จะมีที่จอดรถนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปกราบไหว้นะครับศาลาของพระครูสิทธิวิมลก่อนนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะครับวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับนี่นะครับตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาด้านนู้นนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือศาลานะครับที่ประดิษฐานนะครับรูปหล่อพระครูสิทธิวิมลนะครับหรือหลวงพ่อชื่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นศาลานะครับที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับของวัดถ้ำเสือนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับจอดรถนะครับบริเวณลานจอดรถของวัดนะครับด้านหน้านี้แหละครับเพื่อนๆก่อนที่จะขึ้นเขานะครับไปกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานะครับเพื่อนๆก็แวะกลับมา ที่ศาลาของพระครูสิทธิวิมลนะครับเข้ามากราบไหว้รูปหล่อหลวงพ่อนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ที่อยู่ด้านในนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นศาลานะครับที่ประดิษฐานรูปหล่อพระครูสิทธิวิมลนะครับหรือหลวงพ่อชื่นนะครับ ศาลาแห่งนี้นะครับก็จะมีรูปหล่อนะครับของพระเกจิอาจารย์นะครับหลายๆรูปเลยนะครับรวมถึงหลวงพ่อชื่นด้วยนะครับนี่นะครับและจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับกราบไหว้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อชื่นนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับรวมถึงเพื่อนๆสามารถ ถวายสังฆทานได้นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับก็จะมีพระสงฆ์นะครับแล้วก็มีชุดสังฆทานนะครับให้เพื่อนๆทำบุญนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศภายในนะครับศาลาของพระครูสิทธิวิมลนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือทางขึ้นวัดถ้ำเสือนะครับนี่นะครับก็มีลักษณะเป็นบันไดทางขึ้นแบบนี้นะครับค่อนข้างชันเลยนะครับแล้วก็ มีบันไดค่อนข้างหลายขั้นนะครับ สำหรับวัดถ้ำเสือนะครับทางประป่าฉบับบ้านๆเดินดูนะครับก็จะมีทางขึ้นอยู่หลายทางนะครับนี่ก็เป็นทางหนึ่งนะครับของทางขึ้นวัดถ้ำเสือนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาไปชมทางอื่นนะครับสำหรับทางขึ้นของวัดถ้ำเสือนะครับก็อันนี้ค่อนข้างโหดนิดนึงครับจะสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นง่ายๆกันครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือทางขึ้นนะครับวัดถ้ำเสืออีกจุดหนึ่งนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆนะครับไปชมทางขึ้นวัดถ้ำเสือมาแล้วนะครับที่เป็นบันไดสูงๆนะครับอันนี้ ทางขึ้นแรกนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับของศาลาพระครูสิทธิวิมลนะครับนี่นะครับเราเดินมาทางด้านขวานะครับนี่ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับนี่นะครับจะเป็นบันไดนะครับเลาะเลี้ยวนะครับขึ้นไปตามเชิงเขานะครับเส้นทางนี้ก็จะมีจุดพักนะครับแล้วก็จะขึ้นง่ายกว่านะครับนี่เป็นเส้นทางที่สองนะครับสำหรับการขึ้น วัดถ้ำเสือนะครับ ที่นี่นะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่นุ่งสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงนะครับที่สั้นเลยหัวเข่าขึ้นมานะครับทางวัดนะครับก็ ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปด้านบนนะครับแต่สุภาพสตรีนะครับสามารถ เปลี่ยนนะครับใส่เป็นผ้าถุงได้นะครับทางวัดได้จัดเตรียมไว้นะครับบริเวณทางขึ้นเขานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาขึ้นไปเที่ยวชมวัดถ้ำเสือนะครับเดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับขึ้นมาตามบันไดนะครับที่เราจะขึ้นไปวัดถ้ำเสือนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เลือกขึ้นทางนี้นะครับเมื่อเราเดินตรงขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศศาลานะครับ นี่นะครับก็จะมีลักษณะศาลาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะขึ้นวัดถ้ำเสือนะครับ เพื่อนๆก็เดินตรงขึ้นไปบริเวณนั้นนะครับ ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ส่วนบริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ เขียนว่าขอเชิญร่วมกับสรีระสังขารนะครับ ไม่เน่าเปื่อยหลวงพ่อชื่นปาสาธิโกนะครับ ด้านในศาลานะครับ ก็มีเป็นลูกศรชี้ไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่รีบนะครับ ขึ้น ยอดเขาของวัดถ้ำเสือนะครับ เพื่อนๆก็แวะเข้าไปกราบไหว้สรีระสังขารนะครับ ของหลวงพ่อชื่นด้านในได้นะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือจุดที่ ประดิษฐานนะครับ สรีระสังขารนะครับ ของหลวงพ่อชื่นนะครับ หรือว่าพระครูสิทธิวิมลนะครับ ผู้ก่อตั้งวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อนะครับ ก็ถูกเก็บสรีระสังขารนะครับ ไว้ในโลงแก้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่ เดินทางจะขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมแวะเข้ามาศาลานะครับ ที่ประดิษฐานสรีระสังขารนะครับ ของหลวงพ่อชื่นนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็แวะเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ก็ภาพบรรยากาศนะครับ ก็เป็นศาลากว้างๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมแวะเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อชื่นนะครับ เวลาเรามาวัดถ้ำเสือนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ เดินขึ้นมาจากบริเวณตีนเขานะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ เราขึ้นมาได้แค่บันไดนิดเดียวนะครับ ขึ้นมาก็จะมาเจอกับศาลานะครับ ที่ประดิษฐานสรีระสังขารนะครับ ของพระครูสิทธิวิมลนะครับ หรือว่าหลวงพ่อชื่นนะครับ อยู่บริเวณด้านนู้นนะครับ แล้วก็ จะมีจุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ถัดมานะครับ บริเวณด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ไปบนยอดเขาวัดถ้ำเสือนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ที่นี่นะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะถ้ำเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูปนะครับ หลายองค์เลยนะครับ แล้วก็มีจุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็จุดให้เพื่อนๆถวายสังฆทานนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมภาพบรรยากาศนะครับ ด้านในถ้ำแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็กว้างนะครับสำหรับถ้ำแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ จุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดให้ขึ้นไปบนยอดเขานะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ บันไดเขียวๆนี่ครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ อยู่บริเวณลานนะครับ ของบันไดชั้นแรกนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆขึ้นมาจากบริเวณบันไดนู้นนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆไปชมนะครับ จุดที่บันไดชันๆนะครับ ก็จะเป็นทางนี้นะครับ นี่แหละครับ ก็ พอเราหันมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็มีลักษณะเป็นบันไดกว้างๆแบบนี้นะครับ ก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัดถ้ำเสือนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเดินตรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆชมด้านบนนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินขึ้นบันไดมานะครับ นี่ก็เรามาถึงบนยอดเขาของวัดถ้ำเสือแล้วนะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ บนยอดเขาของวัดถ้ำเสือนะครับ ที่นี่จะค่อนข้างอลังการมากเลยนะครับ แล้วก็ เป็นจุดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวด้วยนะครับสำหรับบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเราขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ นี่นะครับ บริเวณชั้นเก้านะครับของเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เพื่อนๆสามารถขึ้นไปกราบไหว้ได้นะครับ นี่ครับเป็นทางเข้านะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นพระวิหารนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านต่อมานะครับ อันนี้ก็ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางประธานพรนะครับ ก็คือหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมวิวบรรยากาศก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาเข้าไปในทุกจุดเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ เดินขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ เราเดินถัดมาจากบริเวณด้านนู้นนะครับนี่นะครับ ด้านที่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นพระเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ สูงสง่าด้านนู้นนะครับ แล้วก็มีพระวิหารนะครับ รวมถึงนี่ครับ เป็นพระหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ องค์ใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะพื้นเป็น ปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราไปจะไปชมจุดอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวนะครับ ภาพบรรยากาศด้านบนยอดเขานะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเดินตรงไปด้านนู้นนะครับ ว่ามันยังมีอะไรอีกครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านด้านหน้านะครับ พระพุทธรูปปางประธานพรนะครับ หลวงพ่อชินประธานพรนะครับ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับ พระอุโบสถของวัดถ้ำเสือนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณยอดเขาเลยนะครับ แล้วเราก็ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มีเป็น อาคารนะครับ อีกสองอาคารนะครับ อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ นี่นะครับ บนยอดเขาของวัดถ้ำเสือนะครับ จะค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วเราจะชมวิวได้นะครับ รอบตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ จุดที่ขึ้นมาบนยอดเขาวัดถ้ำเสืออีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆจะขึ้นบันไดในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเลี้ยวเข้ามาจอดรถบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ เพื่อนๆก็ขับออกมาบริเวณนอกรั้วของวัดนะครับ ก็จะมีถนนอ้อมมานะครับ แล้วก็จะมีลานจอดรถอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นลักษณะบันไดขึ้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาขึ้นบริเวณจุดนี้ได้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นชมอาคารต่างๆนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ โดยเราจะเริ่มจากบริเวณทางขึ้นนะครับ นี่นะครับ ทางขึ้นสุดท้ายนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมอาคารแรกนะครับ ว่าด้านในจะมีอะไรครับ สำหรับภายในตัวอาคารแรกนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เข้ามาภายในอาคารนะครับ เป็นลักษณะเปิดโล่งแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะก่ออิฐแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะบ่อน้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นหินนะครับ แต่มีน้ำอยู่บริเวณด้านในนะครับ น่าจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่บริเวณยอดเขาของวัดถ้ำเสือนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีเป็น นี่นะครับ กระบวยนะครับ หรือว่าด้ามยาวๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆตักนะครับ แล้วก็นำใส่แก้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปประพรมนะครับ นี่นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ หลังจากตักน้ำแล้วนะครับ ก็นำไปประพรมนะครับ ให้พ้นบริเวณปากบ่อนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นจุดแรกนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชมนะครับ บนยอดเขาวัดถ้ำเสือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดอื่นๆนะครับ บนยอดเขาแห่งนี้ครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆเข้าไปชมอาคารนะครับ ที่มีบ่อน้ำนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ นี่นะครับ แล้วก็อาคารถัดไปบริเวณด้านนู้นนะครับ ทางวัดถ้ำเสือไม่ได้เปิดนะครับ แต่เขียนด้านหน้าว่าเป็นรูปภาพจิตรกรรมนะครับ แต่วันนี้ไม่เปิดให้เข้าชมนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เลยถัดมาที่อาคารบริเวณนี้นะครับ อาคารแห่งนี้นะครับก็เป็นพระอุโบสถนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับ ชื่อว่าพระอุโบสถนะครับอัศมุขนะครับทรงไทยนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามและวิจิตรงดงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะพระอุโบสถนะครับทรงไทยนะครับ แล้วก็ประดับประดาไปด้วยปูนปั้นต่างๆนะครับ นี่นะครับค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถหลังนี้ครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในบริเวณพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทยนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถที่นี่นะครับจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ด้านบนผนังนะครับ ก็จะประดับไปด้วยปูนปั้นพุทธประวัติต่างๆนะครับนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พื้นด้านล่างนะครับ จะเป็นลักษณะหินอ่อนทั้งหมดนะครับนี่ก็คือพระพุทธรูปนะครับ พระประธานนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปสีทองนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่มาท่องเที่ยวนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากราบไหว้นะครับ พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในพระอุโบสถ อัฐมุขทรงไทยหลังนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ ไปชมพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทยนะครับ ของวัดถ้ำเสือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็มาชมอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ ก็คือหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ เป็นพระพุทธรูปสูง สิบแปด เมตรนะครับ นี่นะครับ ที่มีความวิจิตรงดงามมากเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผนังนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยครับ ก็เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการกราบไหว้หลวงพ่อชินประธานพรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ บริเวณด้านในอาคารนี้ได้นะครับ แล้วก็กราบไหว้นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ปิดทองพระพุทธรูปจำลองได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดอื่นของวัดถ้ำเสือกันครับ หลังจากที่ช่างประปานะครับพาเพื่อนๆนะครับมากราบหลวงพ่อชินประธานพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดมานะครับทางด้านซ้ายมือนะครับของหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ นี่นะครับก็เป็นอาคารพระวิหารนะครับซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาวัดถ้ำเสือเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาจะบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับว่าด้านในพระวิหารแห่งนี้จะมีลักษณะอย่างไรและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆเข้ามาภายในบริเวณพระวิหารนะครับซึ่งติดกับบริเวณจุดที่หลวงพ่อชินประธานพรนะครับ นี่นะครับก็เราก็เข้ามาภายในตัวอาคารนี้นะครับตัวอาคารนี้นะครับเป็นลักษณะโล่งและกว้างนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยววัดถ้ำเสือนะครับก็ไม่ค่อยมีใครนะครับเข้ามาภายในอาคารแห่งนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นพระประธานนะครับที่อยู่ภายในพระวิหารแห่งนี้นะครับ นี่นะครับมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ภายในอาคารนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับที่เพื่อนๆนะครับมาแล้วนะครับก็ ต้องเข้ามากราบไหว้ให้ครบนะครับทุกอาคารนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาไปชมจุดอื่นนะครับของวัดถ้ำเสือครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆนะครับไปชมพระวิหารนะครับซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาวัดถ้ำเสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมานะครับด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ก็เป็นเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับนี่นะครับเป็นเจดีย์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับชั้นที่เก้านะครับจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้นะครับ พระมหาเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนี่นะครับสูงทั้งหมดหกสิบเก้าเมตรนะครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณทางเข้าจะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับเมื่อช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเข้ามาภายในบริเวณเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับเราก็เข้ามาทางบริเวณซุ้มด้านหน้านะครับนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศด้านในนะครับของ เจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับก็จะเป็นลักษณะซุ้มๆแบบนี้นะครับโดยรอบเลยนะครับ นี่นะครับแล้วจุดที่ให้เพื่อนๆนะครับขึ้นไปบนยอดเจดีย์นะครับก็จะเป็นลักษณะบันไดเวียนนะครับอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินขึ้นไปบนยอดเจดีย์นะครับ นี่นะครับไปชมว่าบริเวณชั้นเก้านะครับจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่นะครับเดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆขึ้นไปรับชมเลยครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เดินขึ้นมานะครับ บนเจดีย์นะครับ เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ ที่มีความสูงถึง หกสิบเก้า เมตรนะครับ ลักษณะบันไดนะครับ ก็จะเป็นบันไดเวียนนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงกันขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ขึ้นมาถึงบริเวณชั้นที่สองนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของบริเวณชั้นที่สองนะครับ ของเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ นี่ครับ ด้านผนังนะครับ ก็จะเป็นการเขียนสีนะครับ รูปลักษณะเป็นการสู้รบนะครับ ยุทธหัตถีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพประวัติที่สำคัญนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเดินชมได้นะครับ แล้วก็เราจะขึ้นไปนะครับ บริเวณบันไดนะครับ ที่เวียนตรงแกนตรงกลางนี่นะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ขึ้นมาบน พระมหาเจดีย์นะครับ ชั้นที่ห้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนทุกชั้นนะครับ แต่ว่าที่สังเกตนะครับ ก็คือภาพเขียนจิตรกรรมนะครับ บริเวณฝาผนังนะครับ อันนี้จะเป็นรูปพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ และก็บุคคลสำคัญนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ขึ้นมา บนยอดเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ ที่มีความสูงถึง หกสิบเก้า เมตรนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ขึ้นมาชั้นบนสุดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะ สิ่งก่อสร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประดิษฐานอยู่ในเจดีย์จำลองนะครับ ที่เป็นแก้วนะครับ รอบๆเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างบนนะครับ ก็เป็นลักษณะกระจกนะครับ สีนะครับ ประดับอยู่ด้านในนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยววัดถ้ำเสือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับ ของเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถขึ้นมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุได้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นบนยอดเขานะครับ วัดถ้ำเสือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คืออยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ของหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ ก็คือจุดชมวิววัดถ้ำเสือนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมจุดชมวิวครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือจุดชมวิวนะครับวัดถ้ำเสือนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับก็จะอยู่หลังหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ เพื่อนๆก็เดินผ่านหลวงพ่อชินประธานพรมาบริเวณด้านข้างนะครับนี่นะครับเลาะมาทางบริเวณด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวิวบรรยากาศทุ่งนานะครับ แล้วก็มีวิวทิวเขานะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ รวมถึงที่นี่นะครับยังเป็นจุดศูนย์รวมของคาเฟ่ชื่อดังนะครับ ที่อยู่บริเวณวัดถ้ำเสือนะครับนี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นบริเวณด้านล่างนะครับ จะมีคาเฟ่นะครับหลายๆจุดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ แล้วก็อยากจะแวะ รับประทานอาหารนะครับ ตามคาเฟ่ต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแวะได้นะครับ มีเพื่อนๆเลือกมากมายเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้วิวบรรยากาศนะครับ ถ่ายย้อนขึ้นมาจากบริเวณคาเฟ่ขึ้นมาบนวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดถ้ำเสือนะครับตำบลม่วงชุมนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปด้วยบรรยากาศภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ สวัสดีครับ